ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBNThailand
ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้ Share the Love Forward ได้จัดงาน Seasons of Love ที่ The Upper Room โยธินพัฒนา สาม เพื่อพูดคุยในแง่มุมต่างๆของความรักที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง และการพบปะแบบออนไซต์ เพื่อพูดคุยกันระหว่างแฟนรายการและวิทยากรค่ะ โดยในงานนี้มีวิทยากรทั้งหมด เจ็ด ท่าน คือ ศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ ศาสนาจารย์ชาติชายจารุวาที อาจารย์วาระมีชูทน อาจารย์วุฒิวงศ์สรรเสริญ คุณสุวรรณาเอี่ยมพิกุล คุณนันทนาบุญหลง และคุณวริยานาวีปัญญาธรรม ดำเนินรายการโดยอาจารย์นิยมชาญสิริเมธา ศาสนาจารย์ชาติชายได้ให้ข้อคิดว่า หากคนที่เราคบไม่อยากรู้จักคนรอบๆตัวเรา ให้เราตั้งคำถามว่า เขารักเราจริงหรือเปล่า หรือว่ารักแค่บางส่วนในชีวิตของเรา เหมือนอย่างคำที่ว่า Love me, love my God ทางคุณวริยาได้แสดงความเห็นว่า เราไม่สามารถประนีประนอมเรื่องความเชื่อได้ ความเชื่อกำหนดทัศนคติ ทัศนคติกำหนดการกระทำ และได้แชร์เรื่องของการมีชีวิตคู่กับคนที่มีความเชื่อเดียวกัน คุณสุวรรณาได้กล่าวถึงโลกที่เต็มไปด้วยการพัฒนาของ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence และ ไอ เอ Intelligence Augmentation คือการเสริมสร้างความฉลาดของมนุษย์ ซึ่งสามารถใช้ เอ ไอ มาพัฒนา ไอ เอ ได้ เอ ไอ ที่ไม่รู้จักความรัก ให้อภัยไม่ได้ ไม่รู้จักการถ่อมตน ไม่มีการเอาใจใส่ หรือเข้าอกเข้าใจ และถ้าไม่มีความรักก็ไม่มีค่าอะไร ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปด กล่าวว่า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก
เอ ไอ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่ามันจะมาช่วยมันจะมาช่วยเราในการทำงาน แต่ skill อันหนึ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้เลยก็คือ เอ ไอ ไม่มีไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของอะค่ะ เอ ไอ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นมี relationship อะแล้วก็ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะมีความรักมี relationship กับคนอื่นได้ relationship ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันแตกร้าวในในทุกๆมิติของชีวิตเลย เพราะฉะนั้นน่ะพวกเราที่เป็นคริสเตียนเหมือนกับเป็นเกลือแห่งแสงสว่างเนี่ยเรามีเราเราติดต่อได้กับความรักของพระเจ้า เพราะฉะนั้นความรักของพระเจ้าเนี่ยแหละที่จะช่วยให้เราเป็นเกลือที่เข้มข้นมากขึ้นในสังคมที่มันเต็มไปด้วย เอ ไอ ซึ่งคนจะเย็นชาลงมากขึ้น คนจะถูกใช้งานน่ะ ถูกใช้งานจาก เอ ไอ มากขึ้น เพราะฉะนั้นเรายิ่งจำเป็นที่จะต้องวิ่งเข้าหาความรักของพระเจ้า เป็นซอส เป็นแหล่งของความรัก
โอเค ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ วันนี้ Share Love Forward จัดงานวาเลนไทน์แบบ onsite เราจะพูดถึงฤดูต่างๆ ที่เกี่ยวกับความรัก แล้วเราอยากจะให้สังคมของเราได้โฟกัสในเรื่องของความรักของพระเจ้าในแต่ละ season ไม่ว่าคุณอยู่ใน season ไหน พระเจ้าอยู่ในทุกช่วงเวลาของคุณ และเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราได้เริ่มต้นจัดรายการแบบ onsite ดูว่าเราเจอกันหน้าจอมาเกือบ สี่ ปีแล้ว ถ้ามาเจอแบบ ตัวเป็นๆแบบได้สัมผัสได้คุยกันบรรยากาศจะเป็นยังไงก็เลยลองถามดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องหลายคนก็ให้ความสนใจและมาร่วมงานกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่จะช่วยพี่น้องต่อๆไปนะครับ และถ้าพี่น้องสนใจเตรียมดูเต็มๆได้เร็วๆนี้ครับผม
นอกจากนี้ยังมีข้อคิดดีๆอย่างเช่น ต้องทำในสิ่งที่พูดและพูดในสิ่งที่ทำ รักแท้ต้องทำ ไม่ใช่แค่พูด ความรักในพิธีสมรสแปลว่า ไม่ว่าวันข้างหน้าจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม เราจะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะมั่นคง ทุ่มเท ปกป้องผลประโยชน์ของคนที่เรารัก รักแท้ไม่มีวันหมดจะอยู่นิรันดร์ตลอดไป พระเจ้าทรงเป็นรักแท้ บรรยากาศภายในงานให้ความรู้สึกอบอุ่นใจ และสร้างกำลังใจให้ผู้มาร่วมงานว่า ความรักแท้นั้นมีจริงโดยพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ได้มีการร้องเพลงรัก และร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกัน และไม่ว่าคุณจะอยู่ในฤดูการรักแบบไหน ขอให้รู้ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้าง และรับฟังคุณอยู่เสมอนะคะ